เพจบ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์พามาชมบ้านริมทะเลอีกหลังแล้วครับ เป็นวิลล่าริมทะเล ตกแต่งน่ารักมากเลยครับ แล้วก็หาดเป็นหาดส่วนตัวไม่มีถนนกั้น และมีศาลาริมทะเลด้วยนะครับ ครับเพจบ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์นะครับ วันนี้พามาชมอีกแล้วมาชมบ้านริมทะเล ที่ มีเปลนั่งริมทะเลอย่างเงี้ยครับ อ่าหลายท่านเคยอาจจะเห็นในรูปแล้วล่ะ แต่ว่าจะพามาดูของจริงนิดนึงนะครับ แล้วก็มีโต๊ะม้าหินให้บริการถังน้ำแข็งลานตรงนี้นะครับ นั่งได้แล้วลานด้านหน้าก็นั่งได้เช่นกันนะครับ เดินลงไปเล่นน้ำทะเลได้เดี๋ยวเราไปดูหาดนิดนึง หาดตรงนี้ครับแต่ข้างหน้าจะเป็นเรือประมงของชาวบ้านก็คือสามารถซื้ออาหารทะเลใกล้ๆนี้ก็ได้นะครับ แต่ทางลงตรงนี้จะนี่ครับทางลงก็คือบันไดลิงตรงนี้นิดนึงนะครับ ทางลงฮะ ส่วนอย่างนี้เป็นลานบาร์บีคิวนี่ครับตัวบ้านก็จะเป็นบ้านเล็กๆน่ารักเนี่ยฮะ และมีศาลาอยู่ริมทะเล เนี่ยครับเล็กๆน่ารักอ่าอย่างนี้เลยครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในตัวบ้านครับว่าตกแต่งน่ารักขนาดไหนข้างนอกก็จะมี ที่ล้างจานล้างอะไรให้เล็กๆน้อยๆด้วยครับเดี๋ยวเราพาไปดูแล้วตรงนี้ร่มรื่นครับเพราะต้นไม้มีต้นไม้ใหญ่ ใหญ่มากให้ดูลำต้นครับ อ่าเดี๋ยวเราเดินเข้าบ้านทางนี้ตรงนี้ปูด้วยหญ้าเทียมนะครับมีเด็กๆก็คลานตรงนี้ได้ครับเล่นได้แล้วดูวิวจากตรงนี้อ่าสวยไหมฮะ แล้วในตัวบ้านก็จะแต่งน่ารักมากๆเลยนะครับวัยรุ่นน่าจะชอบบ้านนี้เป็นชั้นครึ่งนะครับ high ceiling สูงมากๆเลยเดี๋ยวให้ดูเนี่ยครับตกแต่งอย่างนี้เลยฮะ เนี่ยครับมีพัดลมให้มีแอร์ให้นะครับตรงนี้เป็นครัวเล็กๆนะครับมีเตาไฟฟ้าให้ นะครับจากวิวจากที่โต๊ะทานข้าวนะครับ บ้านหลังนี้เป็น high ceiling เพราะเป็นชั้นครึ่งสองห้องนอนสองห้องน้ำเนี่ยครับเดี๋ยวให้ดูอุปกรณ์ครัวนิดนึง อ่าประมาณนี้นะครับมีตู้เย็นให้ แก้วน้ำจานชามีปลั๊กสามตาบริการให้ครับ แล้วก็มีโซฟานะครับโซฟามีกีตาร์ด้วยนะครับ แล้วก็มีคาราโอเกะเล็กๆนะครับไว้บริการนะฮะ นี่ครับมีที่ตั้งเขาเรียกนะฮะ ตั้งเวลาตั้งไอผงไอแพดเวลาเปิดดูคอร์ดเนี่ยครับนี่ก็ตกแต่งน่ารักครับให้ดูวิว อ่านี่ตกแต่งน่ารักเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูห้องที่หนึ่งก่อนครับอ่า อันนี้ห้องน้ำเป็นห้องน้ำส่วนกลางนะครับ นี่ครับตกแต่งก็วินเทจวินเทจน่ารักเข้ากับตัวบ้านครับมีไม้พายมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ห้องนอนจากข้างล่างจะเป็นสองห้องนอนนะครับข้างบนจะเป็นชั้นลอยนะครับหลังนี้ไม่ใช่สองห้องนอนแต่ก็รับได้ค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้เข้ามาดูเลยฮะ ห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับตกแต่งน่ารักนี่ครับ อ่าแล้วก็มีห้องน้ำในตัว นะครับ นี่ครับห้องน้ำในตัวก็ตกแต่งก็ค่อนข้างสวยกว้างๆขวางมี rain shower ด้วย นะครับแล้วเดี๋ยวไปดูห้องนอนอีกห้องหนึ่งกัน อีกห้องหนึ่งก็คือพิเศษขึ้นมาจะไม่มีห้องน้ำแต่จะมีโซฟานะครับแล้วก็ตกแต่งสไตล์สีขาวอุปกรณ์ล้อจากข้างนอกเหมือนกันให้ดูอย่างนี้ อ่าถ้าเปิดประตูมองเห็นก็เห็นทะเลเช่นกันครับ อ่าข้างนอกประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูชั้นลอยกันครับชั้นลอยก็เลี้ยวซ้ายออกมาขึ้นทางนี้ได้เลย อ่าชั้นลอยชั้นลอยนอนได้พอสมควรเลยครับ นี่ครับเป็น high ceiling มันถึงต้องมีชั้นลอยแบบนี้ นะครับนอนได้ทั้งหมด อีกสี่ท่านแล้วด้านหลังจะมีเห็นเตียงเสริมไหมครับสามารถเสริมเพิ่มเติมได้รายละเอียดหลังนี้นะครับใครสนใจติดต่อมาได้ที่เพจบ้านพักพูลวิลล่าได้เลยนะครับขอบคุณครับ